นิวซีแลนด์เผยคนร้ายก่อเหตุกราดยิงมัสยิดไครสต์เชิร์ชอาจถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมถึง ห้าสิบ ข้อหาและพยายามฆ่าอีก สามสิบเก้า ข้อหาทางการตำรวจนิวซีแลนด์เปิดเผยว่าได้เตรียมดำเนินการข้อกล่าวหานายเบรตัน เทเรนต์ สัญชาติออสเตรเลียวัย ยี่สิบแปด ปีที่ก่อเหตุกราดยิงมัสยิดในเมืองไครสต์เชิร์ชเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบ คน โดยทางอัยการของนิวซีแลนด์อาจตั้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในระหว่างการพิจารณาที่จะมีขึ้นในวันศุกร์นี้โดยแบ่งเป็นข้อหาเกี่ยวกับการฆาตกรรม ห้าสิบ ข้อหาและข้อหาพยายามฆ่าอีก สามสิบเก้า ข้อหารวมแล้ว แปดสิบเก้า ข้อหาและอาจมีการพิจารณาตั้งข้อหาเพิ่มเติมอีก รายงานระบุได้ว่าการพิจารณาที่จะมีขึ้นวันศุกร์นี้นายเทเรนต์อาจจะไม่เดินทางไปศาลแต่จะปรากฏตัวผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากเรือนจำความมั่นคงสูงในเมืองโอ๊กแลนด์แทนเพื่อความปลอดภัยรวมถึงยังห้ามสื่อมวลชนถ่ายภาพในระหว่างการรับฟังข้อกล่าวหาอีกด้วย ตุรกีจะไม่หันหลังกลับจากข้อตกลงซื้ออาวุธครั้งใหญ่ที่ทำไว้กับรัสเซียถึงแม้เพิ่งถูกสหรัฐระงับการจัดส่งอุปกรณ์และกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโครงการเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ตอบโต้อังการาที่ไม่ยอมยกเลิกสั่งซื้อระบบป้องกันขีปนาวุธ เอส สี่ร้อย จากพญาหมีขาว เมฟลุต คาวุโซกลูรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีระบุว่าในวันพุธที่ผ่านมา ข้อตกลง เอส สี่ร้อย เสร็จสมบูรณ์แล้วและเราจะไม่หันหลังกลับไปจากสิ่งนี้เขากล่าวว่าณเวทีประชุมสมัชชาของสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งในวอชิงตันในโอกาสที่เขาเดินทางมาร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของการก่อตั้งนาโตเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสหรัฐระบุว่าพวกเขากำลังระงับการจัดส่งอุปกรณ์ เอฟ สามสิบห้า แก่ตุรกีเช่นเดียวกันกิจกรรมการผลิตร่วมสืบเนื่องจากอังการาไปซื้อระบบป้องกันขีปนาวุธ เอส สี่ร้อย จากรัสเซีย คาวุโซกลูกล่าวว่าตุรกีต้องหันไปหารัสเซียเพราะพวกเขาไม่สามารถซื้อขีปนาวุธแพทริออตของสหรัฐและอ้างคำพูดทางโทรศัพท์ของทรัมป์ว่า อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาทำผิดพลาดที่ไม่ยอมขายระบบดังกล่าวให้กับอังการาอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่นั้นรัฐบาลของประธานาธิบดีทรัมป์ได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าพวกเขาพร้อมจะขายขีปนาวุธแพทริออตแก่ตุรกีหากว่าพวกเขายอมยกเลิกสัญญาซื้อระบบ เอส สี่ร้อย จากรัสเซียรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีเน้นย้ำว่าข้อตกลง เอส สี่ร้อย ไม่ได้เป็นสัญญาว่าอังการากำลังโน้มเอียงเข้าหารัสเซียเราไม่เห็นด้วยกับการรบของรัสเซียในหลายอย่างหลายประเด็นคาวุโซกลูกล่าวด้วยว่าโดยชี้ถึงพฤติกรรมก้าวร้าวของรัสเซียในทะเลดำพร้อมให้สัญญาว่าตุรกีจะไม่มีทางรับรองกรณีรัสเซียผนวกแหลมไครเมียของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดน เรากำลังทำงานร่วมกับรัสเซีย เขากล่าวแต่มันไม่ได้หมายความว่าเรากำลังบ่อนทำลายความเป็นพันธมิตรหรือเราเห็นด้วยกับรัสเซียในทุกๆเรื่อง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในนโยบายด้านการต่างประเทศของเรา เหล่าสมาชิกสภาคองเกรสสหรัฐแสดงความกังวลว่าตุรกีซึ่งมีความสัมพันธ์กับสองฝ่ายจะเปิดทางให้รัสเซียเข้าถึงข้อมูลของ เอฟ สามสิบห้า เพื่อปรับปรุงความแม่นยำของ เอส สี่ร้อย สำหรับสอยเครื่องบินของชาติตะวันตก ในกรณีนี้ทางคาวุโซกลูชี้แจงว่าระบบ เอส สี่ร้อย จะถูกแยกออกจากระบบโครงสร้างพื้นฐานของนาโต้ในตุรกีโดยสิ้นเชิง และไม่มีความเสี่ยงและเชื่อมโยงกับ เอฟ สามสิบห้า นักวิชาการชาวยิวและเจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์ตั้งข้อสังเกตว่าการเลือกตั้งทั่วไปอิสราเอลในวันที่ เก้า เมษายนนี้ไม่ได้ให้ความสนใจเป็นสร้างสันติภาพกับปาเลสไตน์แม้แต่น้อย นายชมูเอล รอสเนอร์ นักวิจัยสถาบันนโยบายประชาชนชาวยิวและนักเขียนให้กับหนังสือพิมพ์หลายฉบับมองว่าการเจรจาสันติภาพอิสราเอลปาเลสไตน์ในขณะนี้เข้าสู่ภาวะโคม่าแล้วหมดหวังเรื่องจะฟื้นทางออกที่เป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้ทุกคนได้แต่ผลักเรื่องนี้ออกไปจนกว่าจะกลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง ด้านเจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์คนหนึ่งกล่าวว่าประเด็นปาเลสไตน์หายไปจากการเลือกตั้งอิสราเอลครั้งนี้หากมีก็มีแต่แง่มุมลบเรื่องนี้น่ากลัวอย่างยิ่งเพราะบ่งชี้ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายลงอีกนายแกสซันอดีตผู้เจรจาของปาเลสไตน์ชี้ว่าการที่อิสราเอลไม่สนใจปาเลสไตน์ถือเป็นอันตรายระยะสั้นต่อปาเลสไตน์แต่เป็นอันตรายระยะยาวต่ออิสราเอลเพราะหมายความว่าทางออกเรื่องของการตั้งรัฐอิสราเอลและรัฐปาเลสไตน์ถูกปิดไปแล้วเหลือแต่ทางออกเรื่องการปกครองแบบแบ่งแยกซึ่งจะสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อประชาธิปไตยและภาพลักษณ์ของอิสราเอล แต่นายยอสซีเบซินหนึ่งในผู้ร่วมทำข้อตกลงสันติภาพชั่วคราวครั้งประวัติศาสตร์อิสราเอลปาเลสไตน์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตำหนินโยบายของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูที่บริหารประเทศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ว่าทำลายความหวังสันติภาพแต่เขายังคงมั่นใจว่าทางออกเรื่องการตั้งสองรัฐจะเป็นจริงได้ในสักวันเพราะไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว พรรคลิคุชของนายกรัฐมนตรีเบนจามินไม่เสนอแผนแก้ปัญหาปาเลสไตน์เพราะเห็นว่า สถานภาพปัจจุบันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วพรรคไม่เห็นด้วยกับทางออกการตั้งรัฐเดี่ยวและการตั้งสองรัฐเพราะทั้งสองทางออกอาจทำให้อิสราเอลหมดความเป็นประเทศของชาวยิวและประเทศประชาธิปไตยขณะที่พรรค Blue and White ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านก็มีการหาเสียงเพียงว่าจะหาทางออกทางการเมืองที่เปิดกว้างจะทำงานร่วมกับประเทศอาหรับจะควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในเวสต์แบงก์จะไม่แบ่งเยรูซาเล็มแต่ไม่ได้แตะเรื่องตั้งรัฐปาเลสไตน์ส่วนพรรคพันธมิตรสายแข็งกร้าวของพรรคลิคุชชูแต่เรื่องผนวกเวสต์แบงก์ทั้งหมดหรือบางส่วน คณะรัฐมนตรีเยอรมนีเห็นพ้องต้องกันเมื่อวานว่าจะเสนอให้ร่างกฎหมายขัดขวางพวกติดอาวุธโดยจะกำหนดให้ชาวเยอรมนีที่มีสองสัญชาติและออกไปร่วมต่อสู้ให้กลุ่มติดอาวุธต่างแดนจะต้องถูกเพิกถอนสถานะพลเมืองเยอรมนีมาตรการนี้ที่จำเป็นจะต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาจะไม่ครอบคลุมไปถึงผู้เยาว์และจะมีผลเฉพาะในอนาคตไม่ส่งผลต่อในปัจจุบันและจะไม่มีผลต่อชาวเยอรมนีที่ถือครองสัญชาติเดียวเพราะจะทำให้กลายเป็นคนไร้รัฐที่ผ่านมาชาวเยอรมนีกว่า หนึ่งพัน คนที่เดินทางไปสู้รบในตะวันออกกลางนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และทางรัฐบาลก็กำลังถกเถียงกันว่าจะรับมือกับคนเหล่านี้ยังไงประมาณหนึ่งในสามของคนเหล่านี้ได้เดินทางกลับเยอรมนีส่วนอีกหนึ่งในสามเชื่อว่าตายแล้วที่เหลือยังคงอยู่ในอิรักและซีเรียจากข้อมูลของหน่วยข่าวกรองเยอรมนี เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐได้เรียกร้องให้อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีรับตัวนักรบ ไอ เอส ที่ถูกจับพากลับไปดำเนินคดีในประเทศบ้านเกิดเยอรมนีระบุว่าจะรับตัวนักรบพวกนี้กลับหากดำเนินคดีผ่านกงสุลโดยย้ำหลักการว่าชาวเยอรมนีและพวกผู้ต้องสงสัยที่ไปรบให้กับ ไอ เอส ล้วนแล้วมีสิทธิ์กลับบ้านสสอังกฤษผ่านกฎหมายส่งนายกเมย์ไปขอสหภาพยุโรปเลื่อนเส้นตายการ เบร็กซิต เป็นครั้งที่สองในขณะที่เธอนั้นกำลังหารือฝ่ายค้านเพื่อหาทางออก เมื่อวานนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหราชอาณาจักรผ่านร่างกฎหมายซึ่งผลักดันโดยนางเยฟตี้คูเปอร์สสพรรคแรงงานบังคับให้นายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์ไปขอสหภาพยุโรปขยายเส้นตาย เบร็กซิต ที่จะมาถึงในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ออกไปก่อนเพื่อเลี่ยงไม่ให้พวกเขาต้องออกจาก อี ยู แบบไม่มีข้อตกลง อย่างไรก็ตามร่างกฎหมายนี้ยังจำเป็นต้องได้รับความเห็นชอบจากสภาสูงก่อนจะกลายเป็นกฎหมายและต้องรอให้ อี ยู ตัดสินใจว่าจะยอมให้ขยายเวลาเป็นครั้งที่สองอีกหรือไม่ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวล่าสุดของสสอังกฤษเกิดขึ้นหลังจากนางเมย์หารือกับนายเจเรมี่คอร์บินหัวหน้าฝ่ายค้านพรรคแรงงานเรื่อง เบร็กซิต ซึ่งถูกระบุว่าเป็นไปในทางสร้างสรรค์แต่นายคอร์บินระบุว่าพวกเขายังไม่ได้ข้อสรุปใดๆโดยทั้งคู่จะหารือตลอดทั้งวันนี้หากนางเมย์กับนายคอร์บินบรรลุข้อตกลงก็จะให้สภาล่างโหวตก่อนถึงวันประชุมสุดยอดวาระฉุกเฉินของ อี ยู ในวันที่ สิบ เมษายนนี้แต่หากล้มเหลวนางเมย์จะเสนอทางเลือกต่างๆให้สภาโหวตแทนรวมทั้งข้อตกลงที่เธอตกลงกับสหภาพยุโรปด้วยแม้ว่าจะถูกสสปฏิเสธไปแล้วถึงสามรอบก็ตาม ทางการมาเลเซียเตรียมขายเรือยอชต์หรูที่ซื้อมาจากเงินฉ้อโกงของกองทุนพัฒนามาเลเซีย วัน เอ็ม ดี บี ที่ตั้งขึ้นในสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักโดยจะขายให้แก่บริษัทผู้ดำเนินการบ่อนคาสิโนกินติ้งในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สา พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท เรือยอชต์ลำดังกล่าวเป็นหนึ่งในทรัพย์สินหลายรายการที่นายโลแท็กโฮนักการเงินซึ่งหลบหนีความผิดและกลุ่มคนใกล้ชิดซื้อเอาไว้ทางการมาเลเซียได้ประกาศขายเรือยอชต์ลำนี้มาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีก่อนโดยตั้งราคาขั้นต่ำ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ยังไม่มีผู้ใดเสนอราคาใกล้เคียงกับที่กำหนดไว้จนกระทั่งคาสิโนเกนติ้งเสนอซื้อในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐและคาดว่าจะมีการจ่ายเงินในปลายเดือนเมษายนนี้ เจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์กล่าวว่าเหตุระเบิดหน้าร้านอาหารทางภาคใต้ในวันนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สิบสาม คนซึ่งมีเด็กรวมอยู่ด้วยนายกเทศมนตรีกล่าวกับสื่อว่าเหตุระเบิดทำให้กระจกแตกกระจายที่ด้านหน้าร้านอาหารโดยครอบครัวที่มารับประทานอาหารในเมืองอิสุลันบนเกาะมินดาเนาพื้นที่ภาคใต้ของฟิลิปปินส์เป็นแหล่งกบดานของกลุ่มติดอาวุธตั้งแต่กองกำลังคอมมิวนิสต์และกลุ่มกบฏมุสลิมจนทำให้กลายเป็นพื้นที่ยากจนและความรุนแรง ตำรวจได้ปิดกั้นพื้นที่ด้านนอกร้านอาหารและสอบสวนหาผู้กระทำความผิดเจ้าหน้าที่กล่าวว่าระเบิดถูกนำมาวางไว้ที่ด้านหลังของเครื่องปรับอากาศทำให้มีผู้บาดเจ็บถึง สิบสาม คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันอย่างไรก็ตามตำรวจคาดการณ์ว่าผู้บาดเจ็บอาจมากถึง สิบแปด คนแต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต รายงานภาวะอากาศโลกของสถาบันผลกระทบสุขภาพที่ตั้งอยู่ในสหรัฐและมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียในแคนาดาที่อ้างข้อมูลจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุว่ามลพิษในอากาศเป็นสาเหตุอันดับ ห้า ที่ทำให้คนทั่วโลกเสียชีวิตก่อนวัยอันควรและมากกว่ามาลาเรียอุบัติเหตุบนถนนภาวะทุพโภชนาการหรือสุราแต่จะมีความแตกต่างกันที่ตามภูมิภาคหากเป็นประเทศพัฒนาแล้วในเอเชียแปซิฟิกและอเมริกาเหนือมลพิษทางอากาศจะทำให้เด็กอายุสั้นลง ยี่สิบ สัปดาห์หากเป็นเอเชียตะวันออกเด็กจะอายุสั้นลง ยี่สิบสาม เดือนและหากในเอเชียใต้เด็กจะอายุสั้น สามสิบ เดือนเพราะได้รับมลพิษทางอากาศทั้งในบ้านและนอกบ้านรายงานพบได้ว่าคนครึ่งโลกรับมลพิษอากาศในบ้านส่วนใหญ่มาจากการเผาถ่านหรือไม้เพื่อหุงหาอาหารและให้ความร้อนพบมากที่สุดในเอเชียใต้เอเชียตะวันออกและทางใต้ของประเทศทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกา รายงานระบุด้วยว่าหากสามารถทำให้มลพิษทางอากาศอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกอายุขัยเฉลี่ยของคนในบังกลาเทศจะเพิ่มมากที่สุดถึง หนึ่งจุดสาม ปี เช่นเดียวกับคนในอินเดียไนจีเรียและปากีสถานที่จะมีอายุขัยเพิ่มขึ้นหนึ่งปีหากรวมอายุคนทั่วโลกที่สั้นลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะมลพิษทางอากาศจะมีมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านปี ห้า ประเทศที่มีผู้เสียชีวิตเพราะมลพิษทางอากาศที่เลวร้ายที่สุดแต่อยู่ในเอเชียได้แก่จีน อินเดีย ปากีสถาน อินโดนีเซีย และบังกลาเทศ เพราะจีนประเทศเดียวมากถึง แปดแสนห้าหมื่นสองพัน คน